อ่ะ เดี๋ยวต่อจากอันเมื่อกี้เนาะ โอเค อืม อ่ะ ข้อนี้ ข้างบน สอง ตัวข้างล่าง สอง ตัวนะคะ สิบ แฟก คูณกับ สาม แฟก แล้วหารด้วย แปด แฟก ห้า แฟก เนาะ อ่ะ อันนี้เหมือนเดิมให้จับคู่ที่ใกล้เคียงกันระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนบนกับล่างเนาะ ก็จับคู่ สิบ แฟก คู่กับ แปด แฟก ก็ถอย แสดงว่าเราต้องถอย สิบ แฟก แล้วไปอยู่ที่ แปด แฟก เนาะ อ่ะ ก็ถอยเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลืออีกคู่หนึ่งก็คือ สาม แฟก กับ ห้า แฟก ถูกไหม แสดงว่าเราต้องถอย ห้า แฟก ใช่ไหมคะ ก็เริ่มตั้งแต่ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม แฟก ถูกไหม ข้างบนก็ยังมีอะไรอยู่เหมือนเดิม สาม แฟก เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ในสิ่งนี้ ในโจทย์เนี้ยอะไรตัดได้ก็เหมือนเดิม ตัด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 ปุ๊บ มันก็จะเหลือ ตัดได้อีกไหมอ่ะ ก็ได้อีก ถูกไหมอ่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ อ่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะเหลือ เอ่อ อะไรเนี่ย เก้า ส่วน สอง ถูกไหมคะ อ่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ เก้า ส่วนสอง เนาะ ก็จะไม่อยู่ในรูปแฟกแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ พอมาเป็นตัวแปรบ้าง อ่ะ พอมาเป็นตัวแปร แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงโจทย์ ให้ทุกคนหัดถอย ตัวแปรก่อน อ่ะ สมมุติว่า n fact อ่ะ n fact อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ห้า fact ห้า fact ถ้าเราจะเขียนในรูปกระจายก็คือ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ถูกไหมคะ อ่ะ มันก็ลดลงไปทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง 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 ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ n fact เราจะถอย n fact ก็เหมือนเดิม ก็คือ ตัวแรกก็ต้องเป็น n ถูกไหม ทีนี้ตัวถัดไปก็จะลดลงไปหนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง ก็จะเป็น n ลบหนึ่ง ทีนี้ตัวถัดไปอีก ก็จะน้อยกว่าตัวนี้ไปอีกหนึ่ง ก็คือเอาไอ้ก้อนเนี้ยค่ะ ลบไปอีกหนึ่ง n ลบหนึ่ง แล้วลบหนึ่งไปอีกทีนึง ก็จะเป็น n ลบสอง ถูกไหม อ่ะ ตัวถัดไปก็จะเอาก้อนเนี้ยลบลงไปอีกหนึ่ง ก็จะเป็น n ลบสาม ถูกไหมคะ ทีนี้เราก็ลบลงไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่ง อ่ะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าความจริงมันต้องลบเท่าไหร่ถึงหนึ่งอะนะ แต่รูปแบบอ่ะมันมาอย่างนี้นะคะ อ่ะ นี่คือการถอย อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น n บวก สอง แฟกล่ะ อ่ะ ถ้า n บวกสอง แฟกล่ะ แสดงว่าถ้าเรากระจายหรือเราถอยเนี่ย มันก็ตัวแรกจะเป็น n บวก สอง ตัวต่อไปก็คือจะน้อยกว่าตัวนี้อยู่หนึ่งใช่ไหม ก็เอาก้อนเนี้ยลบหนึ่ง n บวกสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่ง ก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น n บวกหนึ่ง โอเคไหมคะ เนี่ยจากนี้มานี้ก็คือลบไปหนึ่ง ทีนี้พอก้อนนี้จะไปก้อนต่อไป ก็คือเอาก้อนนี้ไปอะไรอีก ลบออกไปหนึ่ง n บวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งหายหมดก็เหลือเฉพาะอะไร เหลือเฉพาะ n ใช่ไหมอ่ะที่นี้ถ้าเราต้องการถอยต่ออีก ก็ n ตัวเนี้ยลบหนึ่งไปอีก ทีนี้มันก็จะกลายเป็น n ลบหนึ่ง ถ้าไปอีกก็จะเป็น n ลบสองอ่ะไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งถูกไหมคะ จนถึงหนึ่งอ่ะทีนี้สมมุติว่าถ้าตัวนี้บ้างล่ะ n ลบสามอ่ะ n ลบสามถามว่าถอยแล้วได้อะไร แจกแจงแล้วได้อะไรอ่ะแน่นอนตัวแรกมันก็คือตัวมันเอง ถูกไหมก็คือ n ลบสามทีนี้ตัวถัดไปเนี่ยมันต้องน้อยกว่าอันเนี้ยอยู่หนึ่งก็คือต้องลบออกไปหนึ่งน้องก็ลองคิดดูสิว่า n ลบสามแล้วเราลบมันไปอีกหนึ่งอ่ะอ่ามันก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็น n ลบสี่ถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นตัวถัดไปของอันนี้ก็คือ n ลบสี่อ่าถัดไปอีกก็จะเป็น n ลบห้า n ลบหกก็คือน้อยไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะอ่ะให้ทุกคนแจกแจงอันที่เป็น n ให้ถูกก่อนนะคะ แล้วก็อย่ามึนนะ อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่านะคะลบหนึ่งถ้าถอย n ลบสามตัวต่อไปไม่ใช่ n ลบสี่นะ เออเป็น n ลบสี่อ่ะตัวต่อไปก็คือ n ลบสี่แต่บางคนบางคนงง บางคนคิดว่าอ่ะถอย n ลบสามตัวต่อไปจะเป็น n ลบสองไม่ใช่นะคะ ต้องเป็น n ลบสี่นะอืมอ่ะโอเค กลับมาที่ใบงานเราอืมดูข้อนี้อืมเหมือนเดิม ไม่ว่ามันจะเป็นตัวเลขหรือว่าตัวแปร แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในรูปเศษส่วนแบบนี้แล้วเขาบอกให้เราทำให้มันไม่ติดแฟกอะก็คือให้เราใช้วิธีเดิมก็คือถอยตัวมากให้ไปหยุดที่ตัวน้อยอ่ะตัวไหนมากกว่าล่ะ ตัวไหนมากกว่า n หรือ n ลบสามอ่ะทีนี้ครูถามหน่อย สมมุติ n เป็นห้า n ลบสามจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือสองถูกไหมคะ แสดงว่าตัวไหนมากกว่าอ่าตัวบนถูกไหมแสดงว่าเราต้องถอยตัวบน ให้ไปหยุดที่ n ลบสามแฟกถอยบนไปหยุดที่ตัวล่างอ่าตัวแรกคือ n ตัวถัดไปก็คือ n ลบหนึ่งถัดไปก็คือ n ลบสองถัดไปก็คือ n ลบสามถึงแล้วก็หยุดใส่แฟกโอเคไหมคะอ่ะข้างล่างยังอยู่เหมือนเดิมเนาะคือตัวนี้อ่ะทีนี้น้องดูอันนี้นะ fac เนี้ย fac เนี้ยมันจะอยู่กับเฉพาะวงเล็บนี้เท่านั้นนะ จะไม่ไปเกี่ยวกับตัวอื่น เพราะฉะนั้นก้อนนี้ n ลบสาม fac นี้กับ n ลบสาม fac นี้ตัดกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ n คูณ n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ n ลบสองนะคะ ก็ตอบแบบนี้ได้เลยนะ ตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะข้อต่อไปอ่ะถ้าเป็นเยอะๆแบบนี้บ้างอ่ะเดี๋ยวครูขอมาเขียนตรงนี้แล้วกันไม่มีที่ว่าง เหมือนเดิมมีสี่ตัวบนล่างใช่ไหมให้จับคู่ตัวที่ใกล้เคียงกัน จับคู่ยังไงก็ได้ให้เราถอยน้อยที่สุดนะคะอ่ะจับคู่ยังไงก็ได้ให้เราถอยน้อยที่สุดอ่ะครูจะขอจับคู่ n fac กับ n บวกสอง fac ข้างล่างนะอ่ะงั้นเดี๋ยวครูจะถอยคู่นี้ก่อนถอยตัวไหนถามว่าถอยตัวไหนถอยตัว n บวกสอง fac ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้น n fac ข้างบนเราต้องถอยไหมไม่ต้องก็ตั้งไว้เหมือนเดิมอ่ะ n บวกสองถอยแล้วก็จะเป็น n บวกหนึ่งถัดไปถัดจาก n บวกหนึ่งก็จะเป็น n ถึงหรือยังถ้าถึงแล้วคือหยุดนะคะก็ใส่ fac อ่ะแสดงว่าคู่นี้เราถอยเรียบร้อยเนาะก็เหลืออีกคู่หนึ่งก็คือ n ลบสี่ fac กับ n ลบสองถอยตัวไหนตัวไหนมากกว่าลบน้อยมีค่ามากเพราะฉะนั้น n ลบสองมากกว่าก็ต้องถอยตัวข้างล่างแสดงว่าตัวข้างบนเนี่ย n ลบสี่ fac อยู่เหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมอ่ะเราก็มาถอยตัวข้างล่างนะคะก็คือ n ลบสองถัดไปก็จะเป็น n ลบสามก็จะเป็น n ลบสี่แล้วมีอะไรด้วย fac เนาะไม่ค่อยเห็นชนแล้วอ่ะนี่คือ n ลบสี่ fac นะอ่ะปรากฏว่า n ลบสี่ปุ๊บตัดกับ n ลบสี่ fac ปุ๊บอ่ะ n fac ตัดกับ n fac ปุ๊บข้างบนเหลืออะไรเหลือหนึ่งถูกไหมคะข้างล่างเหลือ n บวกสองแล้วก็คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็ยังคงคูณกับ n ลบสองอ่ะแล้วมีอะไรอีกตัวหนึ่งอ่ะ n ลบสามอีกตัวหนึ่งอ่ะลืมเนาะก็จะตอบในรูปนี้เลยนะคะตอบรูปนี้เลยเนาะอ่ะเกือบแล้วค่ะเกือบแล้วอ่ะไปข้างล่างอีกข้อสาม อ่ะ ข้อสามเนาะ ตรงนี้ความจริงแล้วไม่ยาก มันก็ตามนิยาม อ่ะ น้องมาดูตรงนี้ ให้เราทำผลคูณพวกนี้ให้มันเขียนอยู่ในรูปแฟกก็คือจากรูปของการคูณ เขียนให้อยู่ในรูปแฟกตามนิยามเลยสามคูณสองคูณหนึ่งมันก็หมายถึงอะไรสามแฟกถูกไหมอ่ะก็ถ้าแสดงว่าถ้ามันคูณกันไปจนถึงหนึ่งก็ตอบไปเลยสามแฟกอันนี้ก็เหมือนกันห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็คือห้าแฟกถ้ามันไปถึงหนึ่งใช่ไหมคะก็ตอบตามนิยามแต่ถ้าเกิดเหมือนข้อนี้ค่ะที่มันไปไม่ถึงหนึ่งอืมเราลองมาดูว่า อ่ะย้อนกลับไปดูข้อนี้ถ้าเราเขียนตรงนี้เป็นห้าแฟกอะ ถ้าเราใช้เอาห้าแฟกมาช่วยเนี่ย ห้าแฟกเนี่ยมันหมายถึงห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช่ไหมคะแต่น้องดู ข้อของเรากับไอตัวข้างบนข้อของเราอ่ะมันมีอยู่แค่นี้ถูกไหม แต่ห้าแฟกเนี่ยมันหมายถึงห้าคูณสามคูณสองคูณหนึ่งพันอะไรที่เราไม่เอา ก็คือตั้งแต่สามคูณสองคูณหนึ่งคือสิ่งที่เราไม่เอาใช่ไหมคะเราก็ ทำให้มันหายไปโดย เอามันมาเป็นตัวหาร เนาะอ่าเนี่ยตั้งแต่อันเนี้ยมันไม่มีในโจทย์ข้อนี้ของเราใช่ไหมก็ใส่ข้างล่างเป็นสามแฟก ทำไมถึงใส่แบบนี้ถามว่าทำไมถึงใส่แบบนี้ น้องลองเขียนอันนี้ในรูปกระจายก็คือห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะคูณกันคูณกันคูณกัน ข้างล่างก็กระจายสาม สอง หนึ่งอ่ะ ปึ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ก็จะตัดตัดกันหมดก็จะเหลืออะไรอยู่ดีห้าคูณสี่ตาม โจทย์ต้องการอยู่ดีใช่ไหมคะซึ่งจากบรรทัดบนทั้งบรรทัดตรงนี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนี้คูณกันก็เขียนได้ในรูปของห้าแฟก แล้วบรรทัดล่างสามคูณสองคูณหนึ่งก็เขียนได้ในรูปของสามแฟกอ่ะเพราะฉะนั้นห้าคูณสี่ก็คือเขียนในรูปของห้าแฟกส่วนสามแฟก อ่ะจำง่ายๆก็คือเอาตัวมากตั้ง เอาห้าแฟกตั้งเลยส่วน น้องมาดูตัวที่น้อยที่สุดของเขาก็คือสี่แสดงว่าหลังจากสี่เนี่ยเขาไม่เอาแล้วน้องก็ต้องตัดออกหลังจากสี่ก็คือสาม ใช่ไหมก็คือตั้งแต่สามแฟกเขาไม่เอาก็คือเอามาเป็นตัวหารนะคะอ่ะเอาอีกสมมุติว่าเอ่อเจ็ดคูณหกคูณห้าอย่างเงี้ยอ่ะตัวมากสุดคืออะไรคือเจ็ดเราก็ใส่เจ็ดแฟกแต่ถ้าเราใส่เจ็ดแฟกเนี่ย มันก็จะมีอะไรด้วย มีเจ็ดคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณ หนึ่งใช่ไหมไอ้สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะเอาไหม ไม่เอาแสดงว่า เราใส่อะไรไปข้างล่างก็ใส่สี่แฟกไปข้างล่างก็คือเริ่มจาก ตัวที่น้อยกว่าห้าน้อยกว่าอันสุดท้ายโอเคไหมก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะหรือว่าตัวนี้ สามสิบห้า สามสิบห้า ก็แสดงว่าตัวแรกคือ สามสิบห้า หลังจาก สามสิบห้า คือเขาไม่เอาเลย ก็คือถัดไปก็จะเป็นอะไรเลย สามสิบสี่ ไปจนถึง สามสิบสาม สามสิบสอง แล้วก็ไปจนถึง หนึ่ง เขาไม่เอาเลย แสดงว่าต้องใส่ ข้างล่างเป็น สามสิบสี่ แฟกนะคะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ โอเค ก็อีกนิดนึงจะจบแล้ว อ่ะ ทีนี้พอมาเป็นข้อ ห้า เนี่ย ก็มีปัญหาอีกแล้ว ถูกไหม ก็มาดูข้างล่างเนาะ ข้างล่าง สมมุติอันนี้ หนึ่ง ส่วนสามคูณสองคูณหนึ่งอ่ะ สังเกตตรงนี้สามคูณสองคูณหนึ่งก็คืออะไร ก็คือสามแฟกถูกไหม ก็ใส่หนึ่งข้างบนอยู่เหมือนเดิม ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้เนาะ ถ้า มันไปไม่ถึงหนึ่งเหมือนแบบนี้ล่ะ อ่ะหนึ่งข้างบนเราตั้งไว้ก่อน ถ้าไปไม่ถึงหนึ่งเหมือนแบบนี้ โอเค เราใช้เจ็ดแฟกมาช่วย แต่น้องอย่าลืมว่าในเจ็ดแฟกนี้มันก็มีอะไรที่เขาไม่เอาอยู่ ในเจ็ดแฟกนี้มันรวมอะไรอยู่ รวมสี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งเขาไม่เอาใช่ไหม ทำยังไงให้มันตัดกับข้างล่างได้ ตอนนี้ไอ้สี่ สาม สอง หนึ่ง มันรวมอยู่ในเจ็ดแฟกข้างล่าง เราต้องการให้มันหายไป เราก็ต้องเอามันไป เอาสี่ สาม สอง หนึ่ง ไปใส่ ข้างบนเพื่อให้มันตัดกัน ถูกไหม แต่เราใส่ในรูปของอะไร ในรูปของ สี่แฟกโอเคไหมอ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นสี่แฟกส่วนเจ็ดแฟก ใช่ไหมหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นเนาะ ก็ได้เป็นสี่แฟกเฉยๆอ่ะลองตรวจสอบดู ลองตรวจสอบโดยการกระจายดูแล้วกันเนาะ ก็สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง อันนี้ก็เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะ ก้อนนี้กับก้อนนี้ก็เป็นไง ตัดตัดกันข้างบนเหลือหนึ่ง ข้างล่างเหลือเจ็ดคูณหกคูณห้า เหมือนเดิม ถูกไหมคะ อ่ะ อีกนิดหนึ่งอ่ะ ตรงนี้อีกนิดเดียว อ่ะ อันนี้พรึบ n คูณ n ลบหนึ่งคูณไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่ง ถ้าคูณไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่ง แสดงว่าตอบอะไรได้เลย n fact ได้เลย ตอบตัวแรกแล้วใส่ fact ได้เลย ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่พอมาข้อนี้มันคูณกันไป มันน้อยลงไป น้อยไป แต่ไม่ถึงหนึ่ง แสดงว่าอ่ะเราใส่ตัวมากสุดลงไป แล้วก็ต้องหารโดยตัวที่น้อยลงถัดจากตัวนี้ ก็คือตัวต่อไปที่เขาไม่เอาแล้วอ่ะ คือ n ลบสาม แล้วก็ fact อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวมากสุดคืออะไร ตัวมากสุดคือ n บวกสอง ก็ใส่ n บวกสอง fact ไป อ่ะ ทีนี้ เราก็มาหารข้างล่าง เขาเอาแค่ n แสดงว่าตัวที่น้อยกว่า n เขาจะไม่เอา เราต้องตัดออกจากไอ้นี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นน้อยกว่า n ก็คืออะไร n ลบหนึ่ง แฟกก็อย่างนี้เนาะ ก็จบแล้วใบงานที่ให้ทำส่งภายในวันศุกร์ นะคะ โอเคนะ ตามนั้นจ้า